บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน และผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 25 เดือนสิงหาคม ในหัวข้อเรื่อง การแข่งขันด้านอวกาศ และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม 1 โครินธ์บทที่ 3 ข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 9 นะครับ พระธรรม 1 โครินธ์บทที่ 3 ข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 9 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ด้วยว่าท่านยังอยู่ฝ่ายเนื้อหนัง เพราะว่าเมื่อยังอิจฉากันและขัดเคืองใจกัน ท่านไม่ได้อยู่ฝ่ายเนื้อหนังหรือ และไม่ได้ประพฤติตามมนุษย์สามัญดอกหรือ เพราะเมื่อคนหนึ่งกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นศิษย์ของเปาโล และอีกคนหนึ่งกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นศิษย์ของอปอลโล ท่านทั้งหลายไม่ได้เป็นเพียงมนุษย์สามัญหรืออปอลโลคือผู้ใด เปาโลคือผู้ใด คือผู้รับใช้ ซึ่งได้สอนพวกท่านให้เชื่อ เราแต่ละคน ได้รับใช้ตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงกำหนดให้ ข้าพเจ้าปลูกอปอลโลรดน้ำ แต่พระเจ้าทรงทำให้เติบโต เพราะฉะนั้น คนที่ปลูกและคนที่รดน้ำไม่สำคัญอะไร แต่พระเจ้าผู้ทรงโปรดให้เติบโตนั้นต่างหากที่สำคัญ คนที่ปลูกและคนที่รดน้ำก็เป็นพวกเดียวกัน แต่ทุกคน ก็จะได้ค่าจ้างตามการที่ตนได้กระทำไว้ เพราะว่าเราทั้งหลายร่วมกันทำงานเพื่อพระเจ้าท่านทั้งหลายเป็นไร่นาของพระเจ้าและเป็นตึกของพระองค์ คุณผู้ฟังครับ จากพระธรรม1โครินธ์บทที่3ข้อที่1เปาโลได้กล่าวกับผู้ฟังของท่าน นั่นก็คือคริสตจักรที่กำลังมีปัญหาในเมืองโครินธ์ในขณะนั้นนะครับซึ่งท่านเรียกว่าคนที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังโดยกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่อาจจะพูดกับท่านเหมือนพูดกับผู้ที่อยู่ฝ่ายวิญญาณแล้วได้ ท่านเรียกพวกเขาว่าเป็นทารกในพระคริสต์ อาการฝ่ายวิญญาณของพวกเขาที่น่าตกใจที่สุดคือ ผู้คนยอมให้มีบาปที่โจ่งแจ้งเกิดขึ้นในคริสตจักร แต่ดูเหมือนว่าเปาโลจะมีความกังวลเรื่องความแตกแยกในท่ามกลางพวกเขามากกว่า ซึ่งเป็นหัวข้อที่ท่านกล่าวถึงในบทแรกของจดหมายฉบับนี้ คุณผู้ฟังครับ เมื่อเห็นว่าสมาชิกในคริสตจักรถือพรรคถือพวกว่าตนเป็นศิษย์ของบรรดาผู้นำแต่ละคนอย่างเช่นอปอลโล เคฟาส หรือว่าเปโตรนะครับ และตัวของท่านเอง ท่านก็ถามด้วยความโกรธว่า พระเยซูคริสต์ได้แบ่งออกเป็นหลายองค์แล้วหรือ ในบทที่ 3 นี้นะครับท่านพูดถึงเรื่องนั้นอีกครั้งว่าอปอลโลคือผู้ใด เปาโลคือผู้ใด คือผู้รับใช้ซึ่งได้สอนพวกท่านให้เชื่อนะครับสิ่งที่สำคัญมากนั่นก็คือการดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณของพระคริสต์ ซึ่งได้ทรงผูกพันเราไว้ให้เป็นหนึ่งเดียวกันด้วยความรัก คุณผู้ฟังครับ เมื่อวันที่ 29 เดือนกรกฎาคมปีค.ศ. 1955 ประเทศสหรัฐอเมริกาได้ประกาศว่าจะส่งดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศ และหลังจากนั้นไม่นานนะครับสหภาพโซเวียตก็ได้ประกาศแผนที่จะทำเช่นเดียวกัน การแข่งขันด้านอวกาศได้เริ่มต้นขึ้น โซเวียตส่งดาวเทียมดวงแรกสปุตนิกขึ้นสู่อวกาศ แล้วก็ได้ส่งมนุษย์คนแรกคือ ยูริกาการินขึ้นไปโคจรรอบโลกหนึ่งรอบ การแข่งขันดำเนินต่อไปจนกระทั่งวันที่ 20 เดือนกรกฎาคม ปีค.ศ. 1969 ก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของมนุษยชาติ นั่นก็คือนีล อาร์มสตรองสามารถที่จะขึ้นไปเหยียบอยู่บนพื้นดวงจันทร์ ซึ่งก็ได้ทำให้การแข่งขันยุติลงอย่างไม่เป็นทางการ และต่อมาไม่นานฤดูกาลแห่งความร่วมมือก็ได้เริ่มต้นขึ้น แล้วก็นำไปสู่การสร้างสถานีอวกาศนานาชาติ คุณผู้ฟังครับ ในบางครั้งการแข่งขันก็มีข้อดีที่ผลักดันเราให้บรรลุสิ่งต่างๆที่เราอาจไม่เคยทำมาก่อน แต่อย่างไรก็ตามนะครับในบางครั้งการแข่งขันก็เป็นอันตราย นี่เป็นปัญหาของคริสตจักรในเมืองโครินธ์เมื่อกลุ่มต่างๆยึดเอาพวกผู้นำคริสตจักรเป็นความหวังของพวกเขา เปาโลพยายามที่จะกล่าวถึงเรื่องนี้เมื่อท่านเขียนว่า คนที่ปลูกและคนที่รดน้ำไม่สำคัญอะไรแต่พระเจ้าผู้ทรงโปรดให้เติบโตนั้นต่างหากที่สำคัญ แล้วก็สรุปไว้ว่าเพราะว่าเราทั้งหลายร่วมกันทำงาน คุณผู้ฟังครับพวกเราเป็นเพื่อนร่วมงานกันไม่ใช่คู่แข่ง และไม่ได้มีเฉพาะพวกเรากันเองเท่านั้น แต่ร่วมกับพระเจ้าด้วย โดยการทรงเสริมกำลังและการทรงนำของพระองค์เราสามารถรับใช้ร่วมกันในฐานะเพื่อนร่วมงานเพื่อเผยแพร่ข่าวประเสริฐของพระเยซูนะครับเพื่อถวายพระเกียรติที่เป็นของพระองค์ไม่ใช่ของตัวเราเอง คุณผู้ฟังครับ สำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้ใช้เวลาลองคิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่า คุณเคยมีประสบการณ์ในการแข่งขันเรื่องใดที่เป็นด้านลบบ้าง และ พระเยซูทรงช่วยให้คุณรับใช้ผู้อื่นด้วยความถ่อมใจอย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเป็นช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐาน นะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเปี่ยมล้นไปด้วยความรักพระองค์เจ้าค่ะ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับสิทธิพิเศษในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ และขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ได้เข้าถึงคุณค่าของการทำงาน เพื่อถวายพระเกียรติแด่พระองค์และช่วยเหลือผู้อื่นคงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อให้บรรลุถึงพระประสงค์และน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้า จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับและถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามพูดคุยผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข02 718 5166-7และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังและขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
เหมือนน้ำมันที่ไหลลงบนศีรษะอาโรน เหมือนน้ำค้างที่ยอดภูเขาเฮอร์โมน
มีพระพรที่ไหลลงมาให้เราทุกคน พระองค์เติมให้เต็มล้น เมื่อเราเป็นหนึ่งเดียว
ใจที่เคยบาดหมางให้เรารีบเร่งคืนดี ยอมอภัยสิ่งที่ไม่เข้าใจกัน
มือที่เคยอ่อนล้าเข้ามาประสานรวมกัน ภาพที่เราได้ผูกพัน เป็นที่พอพระทัย
เมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน พระองค์จะบัญชาพระพรหลั่งไหลฉลองผู้คนอีกมากมาย เมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน เพื่อประกาศแบ่งปันพระพรออกไป ให้คนได้เห็นพระเจ้าในชีวิตเรา ใจที่เคยบาดหมางให้เรารีบเร่งคืนดี ยอมอภัยสิ่งที่ไม่เข้าใจกัน มือที่เคยอ่อนล้าเข้ามาประสานรวมกัน ภาพที่เราได้ผูกพัน เป็นที่พอพระทัย เมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน พระองค์จะบัญชาพระพรหลั่งไหลฉลองผู้คนอีกมากมายเมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน เพื่อประกาศแบ่งปันพระพรออกไป ให้คนได้เห็นพระเจ้าในชีวิตเรา เมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน พระองค์จะบัญชาพระพรหลั่งไหลฉลองผู้คนอีกมากมายเมื่อเราเป็น หนึ่งใจเดียวกัน เพื่อประกาศแบ่งปันพระพรออกไป ให้คนได้เห็นพระเจ้าในชีวิตเรา เพื่อประกาศไปจนถึงวันสุดท้ายให้ทุกลมหายใจมีเพื่อพระองค์